วัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาปลูก เราจะมาย้ายต้นกล้า ไอ้นี่ ผัก กวางตุ้งดอกไม้ไฟนะ อันนี้เราก็ใช้ดินเก่า ไม่ได้ตากแดดหรอกขี้เกียจ ไม่ค่อยมีเวลา วันไหนมีเวลาก็ตาก วันไหนไม่มีเวลาเราก็ไม่ตากเนาะ นี่เราก็ผสมขี้วัวลงไปแล้ว แล้วก็ปุ๋ยหมัก วันนี้เราจะย้ายแค่ มีที่อยู่แค่เนี้ย 3-4 ต้นเนี่ยแหละ อันนี้นะ อันนี้ต้นกล้ากวางตุ้งของเรา โอ้ยยังไม่ได้รดน้ำเลย รากมันจะขาดไหมเนี่ย ย้ายมันไปก่อน รอดไม่รอดอีกเรื่องหนึ่ง เราปลูกง่ายๆ นี่เราเอาช้อนตักเลย นี่ ก็จะได้มาอย่างนี้ นี่นะ กล้า บางทีเราก็ปลูกผักก็ง่ายเกินเนาะ ปกติเราก็ปลูกแค่นี้แหละ เราไม่ได้ทำอะไรมากหรอก ที่เรามันมีน้อย เดี๋ยวเราก็ค่อยรดน้ำ แล้วก็ตรงนี้มีอยู่หน่อยนึง เดี๋ยวเอาดินออกก่อน นี่ก็อีกต้น โอ้ย เสียงหัก หักดังเปาะเลย มันกรอบมาก อ่ะ ไหนต้นไปไหน เอาอยู่นี่ อันนี้เราตากไว้2วันแล้วแดดตรงนี้ เอ๊ะ ดินตรงนี้ตากแดดไว้2วันละ แค่นี้แหละ ง่ายเนาะ วิธีปลูกผักของเราง่ายง่าย อย่าไปเยอะ <laughs> อย่าไปวิถีพิถันมันมาก มันจะบองาม เดี๋ยวเอาตรงนี้อีกสักต้นนี้ เดี๋ยวนะ ผักขม เจอตรงนี้ต้นหนึ่ง โอเค ถ้าทำให้มันยากมันก็ยาก ทำให้มันง่ายมันก็ง่าย จริงๆผักมันก็ปลูกไม่ยากหรอก แต่ถ้าเราปลูกกินนะ ปลูกขายก็ต้องพิถีพิถันหน่อย เรียบร้อย เดี๋ยวเรารดน้ำ ผ่านมา3วัน กวางตุ้งดอกไม้ไฟเราที่เราปลูกไปวันนั้นก็ เริ่มตั้งตัวได้แล้ว เริ่มฟื้นคืนชีพแล้ว อีกไม่นานก็คงจะงาม ก็เหลืออีก ไอ้นี่เรายังไม่มั่นใจว่าเราจะแยก บรอกโคลีเบบีมาปลูก หรือว่าจะปลูกกวางตุ้งดอกไม้ไฟดี หาที่ปลูกไม่ได้เนาะ ก็ต้อง เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่ดินก็จะชื้นๆ ไม่มีแดดนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้ามีแดดผักจะงาม ไม่มีแดดมันก็จะ ชื้นๆ วันนี้เราจะรดน้ำดีไหมเนี่ย เนี่ยต้นกล้ายังเหลือเพียบเลย อันนี้เราทำคลิปไปหรือยังก็ไม่รู้ ที่เราปลูก กำลังงามเลย ใบเขาใหญ่มาก ก็ โอเคจ้า คลิปนี้แค่นี้นะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่จ้า